รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะได้เสนอให้การประปานครหลวงนะคะหาแหล่งผลิตน้ำเพิ่มมาใหม่นะคะเนื่องจากว่าน้ำนั้นได้ไหลบ่าเข้าท่วมคลองประปาหลายรอบค่ะ นายชูชาติ หาญสวัสดิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะกำกับดูแลการประปานครหลวงได้กล่าวว่าปัญหาการผลิตน้ำประปาที่มีสีมีกลิ่นอยู่ในขณะนี้ซึ่งมีที่มาจากน้ำที่ไหลบากค้างคันกั้นน้ำลงคลองประปาที่เป็นแหล่งผลิตน้ำดื่มในการผลิตน้ำประปาทำให้ต้องเสียเวลาในการปรับปรุงคุณภาพน้ำมากขึ้นดังนั้นจากนี้ไปจึงเสนอทางออกว่าการประปานครหลวงควรหาแหล่งน้ำผลิตน้ำประปาแหล่งใหม่ ทั้งยังเห็นว่าควรขยายศูนย์การผลิตไปตั้งที่เขื่อนเจ้าพระยาแล้วส่งน้ำตามท่อขนาดใหญ่ตามเส้นทางถนนสายเอเชียตามทางที่ผ่านและหากจังหวัดไหนขาดแคลนน้ำก็สามารถซื้อน้ำจากการประปานครหลวงในการผลิตสำเร็จรูปได้